สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ กับผมนายชนาทิพย์เมืองมูล นักศึกษาภาควิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และผ่านทางเคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่ครับ ในสัปดาห์นี้เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกับกิจกรรมของน้องๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรม Open House สาธิตวิชาการครั้งที่ เจ็ด ณ ลานกิจกรรมโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิด ภายในงานมีการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โดยได้รับความสนใจจากโรงเรียนในสังกัดเอกชน รัฐบาล เทศบาลภายในจังหวัดเชียงใหม่จำนวน สิบสาม โรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรม ได้แก่ โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ โรงเรียนวัดขวางสิงห์ โรงเรียนโกวิทธำรงเชียงใหม่ โรงเรียนเทศบาลวัดเชียงยืน โรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่ง โรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์ โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ แผนกประถม โรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน โรงเรียนเทศบาลวัดกู่คำ โรงเรียนเทศบาลวัดท่าสะตอย โรงเรียนเทศบาลตำบลหนองแยง โรงเรียนช่องฟ้าสินเซิงวานิชบำรุง และโรงเรียนเทศบาลหนองปลาคั่ง นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลงานของนักเรียนในระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ผลงานทางวิชาการในด้านต่างๆของนักเรียนที่ได้รับรางวัล สร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียน ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับประเทศ จากความน่ารักสดใสของน้องๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กันแล้วนะครับ ช่วงนี้ไปพบกันที่ข่าวสารด้านศิลปะวัฒนธรรมกันบ้างครับ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดโครงการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมรัตนโกสินทร์ และโครงการสร้างเครือข่ายทางวัฒนธรรมกับชุมชนและท้องถิ่น ณ ลานวัฒนธรรม อาคารเทพรัตนราชสุดา สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ นายสัตวแพทย์ สุภชัย ศรีธิวงศ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิด ทั้งนี้ โครงการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมรัตนโกสินทร์ และโครงการสร้างเครือข่ายทางวัฒนธรรมกับชุมชนและท้องถิ่น เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมภายใต้หัวข้อ วิถีชีวิตของเจ้านายในวังสวนสุนันทา พร้อมสร้างความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพ การทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทย กับมหาวิทยาลัยราชภัฏส่วนภูมิภาค ในรูปแบบการจัดนิทรรศการ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรม ประกอบด้วยนิทรรศการเครื่องแต่งกายฝ่ายในกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ ห้า ถึงรัชกาลที่ เจ็ด โดยเปิดโอกาสให้นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้ชมการสาธิตการแต่งกายฝ่ายในกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ ห้า ถึงรัชกาลที่ เจ็ด อีกด้วย เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้จัดโครงการอบรมศิลปะวัฒนธรรมล้านนา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาคเรียนที่ สอง ระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลักสูตรศิลปะการร้อยลูกปัดและหินสีมงคล สำหรับเป็นเครื่องประดับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้อาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้ศึกษาเรียนรู้ และร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมล้านนา อีกทั้งเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมล้านนา ให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้รับความรู้และประสบการณ์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม เป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพ ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์จันสุดาคำขัด เป็นวิทยากรการอบรม โดยได้รับความสนใจจากบุคลากร นักศึกษา และประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมการอบรมจำนวนมาก ณ ห้องประชุมเล็ก อาคารเทพรัตนราชสุดา สถาบันล้านนาศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์เวียงบัว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ต่อเนื่องกันที่การรณรงค์เพื่อลดปัญหาหมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่ โดยเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นำโดยคุณนราธิปปากหวาน รักษาการหัวหน้างานประชาสัมพันธ์ กองกลางสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมบุคลากรงานประชาสัมพันธ์ และตัวแทนนักศึกษา ได้ลงพื้นที่รณรงค์เชิญชวนพ่อค้าแม่ค้า และประชาชนที่กำลังจับจ่ายซื้อสินค้า ในพื้นที่ตลาดสิริวัฒนา โดยได้รับเกียรติจากคุณนารี จันรัตน์ ผู้ดูแลตลาดสิริวัฒนาหรือตลาดธานินทร์ ให้เกียรติรับมอบสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์ พร้อมหน้ากากอนามัยและเอกสารข้อมูลการรักษาสุขภาพ รับมือปัญหาหมอกควัน ณ สำนักงานตลาดสิริวัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยทำการประชาสัมพันธ์ และร่วมส่งเสริมการป้องกันด้วยการแจกหน้ากากอนามัยให้กับพ่อค้า แม่ค้า ประชาชนภายในพื้นที่บริเวณตลาดสิริวัฒนา และนอกจากนี้ยังได้เข้าเยี่ยมเยือนกลุ่มผู้นำชุมชน กูเต้าพัฒนา เพื่อรณรงค์ลดมลพิษจากการเผา เพื่อเชียงใหม่ไร้หมอกควัน ป้องกันโลกร้อน ภายใต้กิจกรรม หยุดมลพิษจากการเผา เริ่มต้นที่ตัวเรา โดยมีตัวแทนชุมชนพัฒนาบ้านกูเต้า นำโดยคุณยงยุทธจันทกูล พร้อมสมาชิกชุมชนพัฒนาบ้านกูเต้า รับมอบสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์ ณ สำนักงาน ที่ทำการชุมชนพัฒนาบ้านกูเต้า ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้แนะนำวิธีการลดปัญหามลพิษด้วยการงดเว้นเผาในที่โล่งแจ้ง ตลอดจนการรดน้ำต้นไม้เพื่อความสดชื่นในชั้นบรรยากาศ พร้อมดูแลตัวเองและคนใกล้ชิด ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย ปิดปาก และปิดจมูกทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน ป้องกันโรคระบบทางเดินหายใจในช่วงที่เกิดปัญหาหมอกควัน ปิดท้ายวันนี้ครับด้วยภาพการนับคะแนนเสียงครับ และผลการเลือกตั้งของนายกองค์การนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งได้จัดการเลือกตั้งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุลนี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณสยามกันหาลิลา ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมเฝ้าสังเกตการณ์และให้กำลังใจผู้สมัครตำแหน่งนายกองค์การนักศึกษาประจำปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายหลังปิดหีบเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ บริเวณสนามจตุรคาร โดยผลการเลือกตั้ง หมายเลขหนึ่ง นายทรงพล นาคทรงชัย ได้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด คะแนน หมายเลขสอง นายปฏิภาณ ตันติภูสานนท์ ได้ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด คะแนน และหมายเลขสาม นางสาวลีลาวัฒน์จากัน ได้ หนึ่งพันสี่สิบแปด คะแนน ในขณะที่ผู้มาใช้สิทธิ์และไม่ประสงค์จะลงคะแนน มีจำนวน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง และมีบัตรเสียเพียง สี่สิบเจ็ด ใบครับ และทั้งหมดนี้ครับคือกิจกรรมความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่ทางทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ได้นำมาให้ประชาคมชาวราชภัฏเชียงใหม่ และคุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามกันครับ พบกันใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับกับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่สำหรับวันนี้กับผมนายชนาธิปเมืองมูล และทีมงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่จบแล้วนะคะ ติดตามข่าวสารจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ที่นี่ค่ะ
คุณรู้หรือไม่ผลกระทบจากการเผาใบไม้และขยะร้ายแรงกว่าที่คิด การเผาก่อให้เกิดหมอกควันปกคลุมพื้นที่ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลง อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ การเผาส่งผลเสียต่อสุขภาพ ก่อให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ โรคตา และโรคผิวหนัง การเผาทำให้เกิดภาวะโลกร้อน หยุดทำร้ายโลกใบนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก พบผู้ทำการเผาแจ้ง ศูนย์อำนวยการสั่งการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม หก หรือ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ชี้เบาะแสเพื่อนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำผิด มีรางวัลนำจับรายละ ห้าพัน บาท หยุดมลพิษจากการเผา เริ่มต้นที่ตัวเรา ด้วยความปรารถนาดีจากงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
วินาทีที่คุณละสายตา คือวินาทีที่ลูกคุณไกลออกไป